สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวปืน กล็อกนะครับ ไม่แน่ใจว่ากล็อกสิบแปดหรือว่ากล็อกสามสิบสี่นะ เพราะลำกล้องมันยาวอ่ะ น่าจะเป็นกล็อกสามสี่แต่มีปรับโหมดคืออะไรไม่เข้าใจครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะว่าเป็นยังไงครับ ตอนแรกปลดแม็ก คือตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย ตัวแม็กจะเรียกว่าไงเดี๋ยว ตัวแม็กจะถ่วงเหล็ก ถ่วงตะกั่วมาสองนิ้วอันเท่านี้นะครับ อันเท่านี้คือใหญ่กว่าตัวแม็กนะครับ เนี่ยอันเท่านี้อ้วนๆ เท่านิ้วโป้งเลยแต่ยาวมาก แล้วเนี่ยผมทำตกพื้นผมก็เลยที่จริงตูดมันถอดเพื่อเปลี่ยนสปริงได้อันเนี้ย แต่ตูดมันแตกผมเลยต้องติดกาวถาวรไปเลยนะครับ นี่คล้ายๆบีบีกันอยู่นะเนี่ย เวลาใส่ลูกกระสุนครับ ลูกกระสุน เวลาเรียงกันจะไม่ได้เป็นแถวตรง แต่เวลาใส่ลูกกระสุนจะซิกแซกซิกแซกเหมือนบีบีกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เลื่อนสไลด์มาการถอดนะครับ เลื่อนสไลด์มานิดนึง เอาตัวนี้ออกนะ เพื่อนๆ อ่ะ ตัวนี้ออกเรียกว่าตูดแอร์ปืนนะ จากนั้นก็นะ จากนั้นก็ปลดสไลด์ เห็นตัวนี้ไหมเพื่อน มันจะมีทั้งสองข้างเลยนะ ก็ปลดสไลด์ออกมานะครับ สปริงจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ ตัวนี้ตัวโครงไอ้ตัวเกี่ยวไก่เป็นเหล็กนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโลหะนะ ตัวคันแขวนสไลด์ ส่วนตัวล็อกเนี่ยก็เป็นโลหะเป็นเหล็กหมดเลยครับ นี่ทนทานแน่นอนนะครับ ลูกสูบเป็นลูกสูบขาวนี่ครับ ลูกสูบเนี่ย เวลาชักเสร็จแล้ว มันจะอยู่แค่ตรงนี้ เท่ากับว่ามันปั๊มลมได้แค่ตรงนี้ ปั๊มลมได้แค่ตรงแถวนี้ ก็แสดงว่าปืนดีขนาดนี้ แต่ความแรงไม่ค่อยดีนะ ตัวที่แรงกว่าจะเป็นตัว คิว หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ แต่ค่ายเดียวกัน ตรงนี้จะเป็นสปริง guide rod guide rod จะไม่มีตัวเกี่ยวนะครับ เป็นแค่ตัวดันไอ้นี่ไว้ เป็นแค่ตัวใส่นะครับ ไม่มีเดือยหรือไม่มีอะไร ต่อไปเป็นลำกล้องปืนนะเพื่อนๆ ลำกล้องปืนก็ถอดออกมาได้ แต่หมุนตรงนี้หมุนไม่ได้นะ เวลาชักยิงอะลำกล้องจะกระดกอย่างนี้เล็กน้อยนะ ลำกล้องจะกระดกขึ้นเล็กน้อยนะครับ เป็นความสมจริงแบบนึงครับ ต่อไปถอดลำกล้องเป็นอลู ข้างในเป็นอลูหนาแน่นอนนะครับ นี่ครับ เงาเงินนะครับ ถอดออกมาได้นะครับ นี่ยางฮอปก็ถอดออกมาได้นะเพื่อนๆ นี่ครับ เขาเรียกว่ายางฮอป ฮอปอัพนะ ใส่เข้าไป หรือใครจะไปแต่งเป็นทองเหลืองก็ได้นะ นี่ นี่ครับ เนี่ย ไอ้มันเหมือนปืนพวกปืนใหญ่เลยเนี่ย ไอ้ร่องเนี่ย ปืนเรือรบอะไรเนี่ย ใส่กลับไปนะ แป๊บนึงจะใส่ช้าหน่อย แป๊บนึงนะเพื่อน โอ้ยากว่ะ ติดอะไรวะ ก็ไม่ อ๋อ รู้แหละติดอะไร โว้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  ไอ้มันติดเลยวะ ก็พยายามหาวิธีแก้อยู่นะ
เป็นอย่างไร เป็นอย่างที่ท่านคิดไว้ ข้าทำตามที่ท่านสั่งไปเข้าโจรเสนาซ้าย เพราะว่าเสนาซ้ายมีปัญหาใหญ่ ข้าพบป้ายคำสั่งองครักษ์ดอกเหมยปลอม
นี่ได้แล้ว ต้องขยับนิดนึงนะ ก็ต่อไปนะครับ ไม่มีรอยประกอบอย่างที่บอก นี่ครับ ไอ้ที่เห็นที่เป็นรอยต่อแบบเนี้ย รอยต่อนะครับ มันไม่ใช่รอยต่อนะ มันเป็นรอยแม่พิมพ์นะครับ พวกปืนญี่ปุ่น ปืนไต้หวันก็มีรอยแบบนี้หมดนะครับ แต่มันเป็นชิ้นเดียว วัสดุ ABS เหนียวแข็งแน่นอนครับ ไม่พังง่ายนะครับ พังยากนะตัวนี้ พังแบบพังยากยากนะครับ ใครที่ซื้อตัวนี้มานะครับ แล้วแม็กมันถ่วงอยู่ ถ่วงเหล็กอยู่ ให้รีบเอาออกให้เร็วที่สุดนะครับ ที่คือตัวนี้เมื่อก่อนมันจะเปิดได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว ตอนนี้คือตอนออกก็คือเลื่อนตรงนี้ออกมาด้านหน้านะครับ นะครับ เลื่อนออกมานะครับ แล้วก็เอาเหล็กข้างในมันจะถ่วงอยู่ด้านหลังนี้ครับ เหล็กออกนะครับ ต่อไปก็สปริง ถามว่าปืนตัวเนี้ยมันไม่มีสปริงไอ้นี่เลยเหรอ สปริงครอบลำกล้องอยู่นะครับ มันไม่มีนะครับ มันตัวสปริงแรง recoil ดันกลับก็คือตัวนี้ครับ guide rod นี่แหละครับ ครับ เห็นไหม guide rod มันจะไม่มีตัวนี่นะ มีแค่ตัวกั้น ต่อไปลูกสูบ ความแรงปืนตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่เกินนี้ ยิงไกลสูงสุดนะครับ ถ้าใช้ลูกขนาดเบาเนี่ย จะยิงได้ประมาณ สิบ เมตรนะครับ ถ้าใช้ขนาดกลางจะยิงได้ประมาณ แปดถึงเก้า เมตรนะครับ แต่ถ้าใช้ขนาดหนักอาจจะยิงได้แค่ ห้าถึงเจ็ด เมตรนะครับ นะครับ แต่รวมๆก็คือระยะวางผลก็ สิบ เมตรนี่แหละครับ
ใต้เท้าลั่ว ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าไม่ว่าอยู่ที่ใด
ก็ สปริงนะครับ
ความปลอดภัยของเขา
ใส่กลับเข้าไปนะ
ท่านชายพ่อแล้ว
นี่ ตัวปืนทนอยู่อย่าง ปืนตัวนี้ทนอยู่อย่างเดียวคือตัวปืนครับ แม็กแม่งไม่ทนเหี้ยอะไรเลย เพราะฉะนั้นต้องไปเอาเหล็กออกนะ เออลืมบอก ตอนใส่ดันไอ้ปุ่มตัวนี้ลงมาด้วยครับ มันจะเป็นสปริงดันได้อยู่ดันจับไว้แล้วดัน พอไม่ดันมันจะใส่ยากนะครับ ผมต้องเอานี่ออกมาก่อน ชึบชึบ อันนะ หนึ่งสอง นี่ ใส่ อย่าเพิ่งชักยิงนะ โอเค ถอยมาให้เขาล็อก อย่างนี้ใครจะไปแต่งเป็นอะไรก็ได้ครับ แต่มันใส่ได้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ปิดแล้ว ตัวนี้ครับ เวลาชักดูนะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ฝาตรงนี้มันตก เหมือนปืนจริงเลย แล้วมาดูลำกล้องนะ นี่ กระดกขึ้น สมจริงมาก นะครับ เซฟไกอยู่ด้านล่าง เซฟไกเลื่อนมาตรง เออ นะ เซฟไกเลื่อนไปซ้ายนะครับ อย่าไปฝืนกดนะ ถ้ากดแรงมันหักได้นะ มันเป็นเหล็กก็จริง แต่ตัวไอ้ปุ่มใส่มันจะเป็นพลาสติกอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเซฟดีที่สุดนะครับ หลังเนี่ยสมจริงมากเลยครับ ดูดิ นี่ครับ ถ้าสามารถ ถ้าแต่งเป็น เอ่อ จุดขาวได้ตรงนี้ดีมากเลยนะ ลำ ไอ้ด้านหน้าเจาะสไลด์ให้เห็นลำกล้องนะครับ ดูนะ ปืนเนี้ย เวลาใส่กระสุนใช่ไหม ไอ้ตัวปืนตัวนี้ค้างสไลด์ได้นะ จะทำให้ดู ถ้าเกิดว่าไม่มีแม็กนะครับ ค้างสไลด์ยังไง จับปืน หงายลงแบบนี้คว่ำลงครับ ชัก นี่ ปืนตัวเนี้ย ถ้าใครมือใหญ่แบบผมเนี่ย ประมาณเนี้ย โดนในตรงนี้หนีบเนื้อแน่นอนครับ เนื้อแบบหลุดออกไปเลยนะของผมอะ ของผมมันไม่เชิงขั้นหลุดอะ แต่มันยังไงเดีย แต่มันแบบ มันหนีบอะ จนเป็นสภาพประมาณเนี้ย เนื้อ เนื้อแบบเกือบเน่าไปเลยอะ ดูดิ
ภายนอก
ครับ โอ้ กล้องไม่ซูม นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ
นิสัยไม่เหมือนเขา
เนี่ยมันเป็นแผลแบบเนื้อ มันไม่ได้เน่านะ มันแค่เป็นแผลสีชมพูเฉย ถ้าใครมือใหญ่ก็เนี่ย เผลอไปจับตรงนี้ไหม โดนหนีบแน่นอน จับลงมาหน่อยครับ เนี่ยครับ เอียงแบบนี้ก็ได้ครับ เอียงมาหน่อยครับ เนี่ยครับ เห็นไหม ลำกล้อง ลำกล้องกระดกขึ้นนะเพื่อนๆ นี่มันกระดกขึ้นนะ
นมเปรี้ยวไอวี่รสคาวาอี้พีช
เจ๋งนะเพื่อนๆ ฟังเสียงสไลด์นะ
มีรส
อืม นี่คือแม็กนะครับ
นมเปรี้ยวไอวี่
ใส่ไปหนึ่งนัด นะครับ ฟังเสียงตอนขึ้นสไลด์ตอนมีลูกนะ เสียงเหมือนของจริงมากเลย เสียงอย่างเพราะอ่ะ อ้าว เกิดอะไรขึ้นแป๊บนึงนะ อืม เสียงสไลด์ครับ อืม ยิงเสร็จปุ๊บ ไม่มีลูก ทำไง ค้างสไลด์ได้นะครับ เป็นโลหะนะ ถ้าเกิดว่าเราจะรู้ได้ไงว่า ปืนเนี่ยส่วนผสมเป็นโลหะ ถอดดูข้างในครับ โลหะจะไม่มีสี เนี่ยดูแบบนี้เลยโลหะนะครับ ถ้าสีถลอกนะครับ ถลอกแบบนี้คือโลหะเลยนะครับ ครับ แบบนี้โลหะหมดนะครับ ลำกล้องเป็นด้านนอกเป็นพลาสติก ภายในเป็นอลูนะ นี่ อันนี้ผมติดไว้เฉยๆนะ ไม่มีอะไร นี่ครับ ไม่มี marking นะ เออ แต่สวยดีนะ อืม นะ นะ เช็ค ลำกล้องดูลำกล้องดู นี่ตัวปิดลำกล้องเหมือนของจริงเลยนะเพื่อนๆ นี่ปากกระบอกปืนนะ โอ้ มาตรฐานของกล็อกเลยนะ นี่นะครับเพื่อนๆ ดูด้านหลังนะครับ ปืนตัวนี้ก็ เอ๊ะ เหมือนกูเห็นสนิม นิดนึงนะ ไอ ไอหมุดพวกนี้จะเป็นเหล็กนะครับ แต่ภายในจะเป็นโลหะ โลหะมันจะไม่ขึ้นสนิมครับ เพราะมันไม่ใช่เหล็กแบบแท้สมบูรณ์นะครับ ปืนตัวนี้ก็ ถามว่าปืนแต่ละกระบอกเนี่ย <coughs> ปืนแต่ละกระบอกเนี่ย มีคนถามว่าผมคิดยังไงกับมันและมองมันเป็นลักษณะแบบไหน ผมมองแบบเหมือนผู้หญิงครับ ปืนเนี่ยเหมือนผู้หญิงนะ ต้องดูแลรักษาให้ดีนะครับ <coughs> โครงบางตัวนะครับ สวยเซ็กซี่เร้าใจนะครับ บอกเลยนะครับ อย่างโครงหลังเนี่ยนะครับ หลังบั้นท้ายนะครับ แบบ อืม ฟิตเปรี้ย ฟิตเปรี้ย นะครับ <coughs> โครงหน้าปืนนะครับ อืม เสียงสไลด์เย้ายวนใจแน่นอนครับเพื่อนๆ ตอนชักแรงๆนะไม่ต้องแรงมากนะ ตอนชักจะมีเสียงเหล็กนิดนึงครับ บอกเลยเสียงเร้าใจเซ็กซี่แน่นอนครับ ท่านชายท่านหนุ่มคนไหนต้องการนะครับ ไปหาซื้อมาได้นะ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะ ผมซื้อมาใน ไลน์นะครับ ไลน์ช้อปปิ้งครับ ของร้านบ้านของเล่นนะครับ ร้านบ้านของเล่นจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ผมไปซื้อมานะครับ <coughs> ใครสนใจแอดไลน์ร้านเขาเลยได้เลยครับ นี่ อันนี้ไม่ใช่ร้านผมนะ เป็นร้านพี่เขานะ ผมก็ซื้อมานี่แหละครับ วัสดุเหนียวทนทานแน่นอน เอ่อ พี่เขาจะขายตัว เอ่อ ปืน คิว หนึ่ง กับ เอ่อ ปืนจอห์นวิกไว้อยู่นะครับ ชิ้นเดียวแน่นอนครับ ใครจะไปทำสีทำอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ปืนก็เหมือนผู้หญิงนะครับ บางกระบอกนะครับ สวยโครงสวยนะครับ บั้นท้ายแบบ อืม ฟิตฟิตเปรี้ยเลยนะครับ หน้าท้องนะครับ เสียงสไลด์ เสียงสไลด์สุดแซ่บแน่นอนครับ นี่ โครงเซ็กซี่มากเลยนะตรงๆ อืม แม่สาวออสเตรียนะครับ ตัวนี้ อืม คลิปหน้า จะมารีวิวปืนอะไรอีกก็ ไว้เจอกันนะครับ